นี่ครับผม
ชื่ออะไร
ชื่อแต่ครับ
ชื่อน้องตั๊ดวันนี้น้องตั๊ดทำอะไรครับ
จำเป็นผม มา
เล่นทรายใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำยังไงไหนดูดิไหนดูดิตักทรายยังไงครับ
นี่ เอา นี่เดินรถคอยแล้วครับ
เจอรถแมคโครครับผมตักเลย
เอา นี่รถถังครับ
นี่รถดำครับ
นี่รถถังใหญ่ครับ
ครับผมแมคโครตักเร็ว
รถ สี่จานรถถังครับ
ครับตักเลยตักทรายใส่เลยครับ ตักทรายใส่รถเลยครับผม
เกา ลังมาทางนี้
อ้าว โอ้โห เต็มหรือยังครับ
เดี๋ยวมาครับ
มาเลยอ้าว ไปทางไหนโอ้ยขึ้นไม่ได้ต้องถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังไปเททรายตรงนู้นครับ ไปเททรายตรงใส่กองครับผม
ตรงนี้เหรอ
ครับผมเท ตรงไหนอ๋อมีที่เปิดเหรอ ปลดล็อกปลดล็อกยางเท
อุ้ย ก็ยังไม่เจอเลย
ปลดล็อกหรือยังครับ โอ้ โอ้ เก็บเอาเก็บเอาเก็บไปเอาซ้ายใหม่
รู้จักหน้าย้อนเลย
รถหงายท้องไปเลยเก็บเก็บรถ เก็บรถเก็บรถเก็บรถไปตักทรายใส่ใหม่ มาตักทรายใส่ใหม่
ไม่ย้อนไปอีก
รถหงายท้องเลยอ้าวมา เอาเร็ว ล็อกก่อนล็อกรถยังไงล็อกรถตรงไหน
แล้วตรงนี้
ล็อกเสร็จได้ยัง
ตรงนี้
เอาซ้ายใส่
ยังไม่เอาแก้วเลยพอเลย
เอาตักซ้ายใส่สิลูก
ฮะ แก้วเหรอ
แก้วเอาแก้วมาตักทราย
ข้างหลัง ได้แล้วตกใจก็ขาว
เอารถไปใกล้ๆดิน้องตัดเอารถไปใกล้ๆลูก เอารถไปใกล้ๆน้องตัดดิ เอารถไปใกล้ๆน้องตัดอีก
ตอนนี้
ฮะ
นี่ดูนะครับ
ไหน
เนี่ย
รูอะไรครับรูอะไร
รู้รถใช้ครับ
ฮะ
รู้รถใช้ครับ
รูรถไฟเหรอ
ใช่ดูรู้รถขับปูน
อ๋อรูรถใช้ปูนปูน ไหน แล้วรถแมคโครอยู่ไหน รถแมคโครอยู่ไหนครับ ไม่ขุดไม่ขุดไม่ขุดลูก
งั้นดอกปู
อ๋อขุดเอาปูเหรอ มีไหมมีปูไหมดูดิ ไม่มีปูหรอกลูก
มีปลาหมึก
มีปลาหมึกเหรอโอ้โหในทรายมันจะมีปลาหมึกเหรอลูก
ใช่มีปลาหมึกจริงเลยฉันน่ากินปลาหมึกจังเลย
อ๋อแต่อยากกินปลาหมึกจังเลย
แต่เธอก็ให้นะ
อืม อ้าว เจอไหม
เดี๋ยว ทำได้ด้วยครับ ลาไป ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย